ไอ้เจ้าออส ไอ้ออส หายหัวไปไหนวะเนี่ย เอามานอนอยู่นี่เอง
อะไรหมอดิน นี่ถึงคราวที่หมอดินต้องวิ่งแจ้นมาหาออสบ้างแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนไอ้นี่ก็เองอะตบปากรับคำกับข้าว่าจะเข้าเมืองไปกับข้าไง
เฮ้ยจริงด้วยสิหมอฉันลืมไปสนิทเลยว่าแต่ว่าไปวันอื่นไม่ได้เหรอหมอดูดิวันเนี้ยร้อนตับจะแลบนอนผึ่งพุงให้สบายไม่ดีกว่า
อ่ะได้ยังไงวะไอ้นี่ เองยังมาผลัดวันประกันพรุ่ง ข้านัดกับเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาที่ดินไว้แล้วนะโว้ย
เอาแล้วนัดคุยเรื่องอะไรล่ะหมอดิน
ก็อย่างนี้ไงเจ้าออส ตอนนี้เราได้เตรียมความพร้อมให้กับคนในชุมชนเรื่องภาวะโลกร้อนและก็วิธีการป้องกันบรรเทาเบื้องต้นแล้วใช่ไหมล่ะ คราวนี้มันก็ถึงคราวที่จะต้องร่วมมือประสานกับทางภาครัฐที่จะนำความรู้และเทคนิคใหม่ๆรวมทั้งการวิจัยที่ทางรัฐแนะนำมาให้ไปปฏิบัติพร้อมๆกัน อย่างที่เราสัญญากับชาวบ้านไว้ยังไงเล่า ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่จะได้มาลงพื้นที่จัดการนัดอบรมกับชาวบ้านอย่างใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นทางด้านทฤษฎีหรือสาธิตวิธีการต่างๆอย่างการทำปุ๋ยหมักน้ำ การไถกลบตอซังการปลูกหญ้าแฝก การทำไบโอดีเซลกระบวนการอนุรักษ์ดินและน้ำต่างๆให้พวกเราได้ทำเป็นกันยังไงเล่าขอเพียงแค่เราพร้อมเปิดรับความรู้ใหม่ๆก็พอ
อ๋ออย่างนี้ออสก็ได้สิทธิ์ที่จะได้เรียนรู้เทคนิคก่อนใครเพื่อนนะสิ <laughs>
ไอ้ออส ความรู้น่ะเขามีไว้แบ่งปันเพื่อชุมชนเอ็งจะมาเก็บเงินชาวบ้านอีกล่ะ เอาลุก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 ไป
โอเคโอเคโอเคหมอดินเอาโดดขึ้นรถเครื่องมาเลย
เฮ้ยไม่ได้นะเว้ยไอ้ออสเพื่อลดปัญหาภาวะโลกร้อน วันนี้เราจะไม่ใช้รถเครื่องกันนะเว้ยใช้ไอ้นี่
โอ้หมอดิน นี่หมอดินหลอกฉันให้ขี่จักรยานไปส่งหมอดินถึงในเมืองเลยเหรอเนี่ย โถ่เอ้ยรู้เงี้ยไม่รับปากแต่แรกก็ดี หมอดินจะแกล้งฉันหรือไงร้อนก็ร้อนตัวก็หนักลดความอ้วนซะบ้างนะลุงหมอ เมื่อไหร่เขาจะมาตัดถนนดีๆสักทีเนี่ยเฮ้ย
เอ็งไม่ต้องมาบ่นมากนะ
ฮึบ
รีบไปรีบกลับไวเข้าเร็วไวๆหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย